พี่น้องที่รับชม สิบสาม สยามไทยครับเบื้องหลังผมตรงนี้บริเวณ ประตูหนึ่งศูนย์กีฬาไทยญี่ปุ่นเลยมาหน่อยทางด้าน มิตรไมตรีก็จะเป็นกองช่างกลกทม ผมกำลังคุยกับพ่อแม่พี่น้องอยู่ในจุดนี้เบื้องหลังตอนนี้กำลังชุลมุนวุ่นวายมาก เนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งอยู่ในบริเวณศูนย์กีฬาไทยญี่ปุ่น ได้ใช้แก๊สพิษออกมาเป็นระยะระยะ แล้วก็ใช้อาวุธเคมียิงใส่พ่อแม่พี่น้องประชาชนรวมทั้งมีการใช้กระสุนยางผสมกระสุนจริงยิงออกมาตลอดเวลาพ่อแม่พี่น้องที่ห่วงใยด้วยกันก็พยายามเข้ามาหนุนเนื่อง เมื่อกี้นี้ก็มีการลำเลียงคนเจ็บออกมาบริเวณที่เกิดเหตุคือหน้าบริเวณประตูหนึ่งศูนย์กีฬาไทยญี่ปุ่น ซึ่งมีพี่น้องประชาชนบางคนได้หลุดเข้าไปถูกเจ้าหน้าที่ทำร้ายร่างกายรุมกระทืบอยู่ฉะนั้นเหตุทั้งหมดที่เกิดขึ้นชั่วโมงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเริ่มตั้งแต่เช้าจนถึงเวลาประมาณเที่ยงก็ยังไม่หยุดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ซึ่งสร้างความ เคืองแค้นขัดเคืองใจโกรธกับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณหน้าศูนย์กีฬาไทยญี่ปุ่นแห่งนี้ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วทางกกตทั้งห้าคนได้จับฉลากได้เบอร์ขึ้นฮอออกไปแล้วก็ไม่มีความชอบธรรมอะไรที่จะทำความรุนแรงอีกต่อไปปรากฏว่าเจ้าหน้าที่กลับ สร้างความรุนแรงออกมาเป็นระยะระยะซึ่งสร้างความโกรธแค้นให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนจนถึงชั่วโมงนี้ก็ยังไม่ยอมเลิกราแล้วก็ตอนนี้คนเจ็บก็ทยอยขนออกไปรถพยาบาลจอดอยู่ขวามือของผมเรียงไปหมดเลยโดยปริมาณรถตู้จากโรงพยาบาลต่างๆนานาฉะนั้นอยากจะบอกว่าตอนนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้พยายามทำหน้าที่แสดงออกถึงความเป็นพลเมืองที่ดีตามรัฐธรรมนูญในการที่แสดงออกถึงการประท้วงการเลือกตั้งครั้งนี้แล้วก็ไม่มีความชอบธรรมอีกต่อไปทางกกตทั้งห้าคนก็ขึ้นฮอเฮลิคอปเตอร์หนีออกไปแล้วจากสถานที่เกิดเหตุทั้งทั้งที่มาจับเบอร์ซึ่งเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องรู้ว่ามีการจับเบอร์ก็ไม่พอใจวันนี้เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังสร้างความรุนแรงเป็นระยะระยะซึ่งไม่มีความจำเป็นอะไรอีกต่อไปสิ่งเหล่านี้บอกเลยว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนวันนี้จะมองยังไงก็ตามกำลังมองว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยสร้างความโกรธให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเกินกว่าเหตุแล้วก็ใช้อาวุธเคมีใช้แก๊สพิษกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างไม่มี ความจำเป็นอะไรทั้งสิ้นเพราะสถานการณ์ตรงนี้ประชาชนไม่ได้จะบุกเข้าไปแต่เป็นสถานการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจยิงออกมาจากบริเวณศูนย์กีฬาไทยญี่ปุ่นอย่างต่อเนื่องและไม่หยุดมาหลายชั่วโมงแล้ว ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่า พยายามจะสร้างความรุนแรงแล้วก็ทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนโกรธเพราะอะไรน่าจะเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำว่าจุดประสงค์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติคืออะไรกันแน่ ตรงนี้เราวันนี้ก็ทราบว่ามีการใช้เจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งไปเผารถยนต์บริเวณ กระทรวงแรงงานเพื่อป้ายสีพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนนั้นพยายามจะทำลายทรัพย์สินของทางราชการซึ่งไม่อยู่ในแนวคิดของพ่อแม่พี่น้องประชาชนแต่สถานการณ์เมื่อเป็นถึงขนาดนี้ เจ้าหน้าที่จะออกจากศูนย์กีฬาไทยญี่ปุ่นไปด้วยความเรียบร้อยได้ยังไงในเมื่อวันนี้พี่น้องประชาชน อึดอัดขัดเคืองโกรธแค้นมากแล้วจากฝีมือการยั่วยุของเจ้าหน้าที่ซึ่งยั่วยุพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาตลอดเป็นเวลาหลายชั่วโมงแล้วแต่แต่เช้า เมื่อกี้นี้พ่อแม่พี่น้องเจอผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็บอกบอกว่าพอทราบข่าวก็มาทราบข่าวก็มาทราบข่าวมาบางคนนั้นทำงานทั้งคืนแต่ก็ยอมมาเพื่อห่วงใยพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยกันเองฉะนั้นวันนี้มันกำลังจะต้องสรุปแล้วว่าจุดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตัดสินใจทำกระทำการในวันนี้กำลังจะสะท้อนถึงจุดจบของรัฐบาลกบฏยิ่งลักษณ์ชินวัตรหรือไม่ภายในอีกไม่กี่ชั่วโมงที่ตามมาก็ จะสรุปตรงนี้ให้พ่อแม่พี่น้องฟังขณะเดียวกันก็มีคำล่ำลือว่าขณะที่ตำรวจล่อเถอะพี่น้องประชาชนนี้กำลังจะยกกำลังอีกชุดหนึ่งไปสลายพ่อแม่พี่น้องที่บริเวณทำเนียบรัฐบาลเชิงสมัยสะพานสมัยมรุเชษฐ์กาดส่วนหนึ่งที่มาดูแลที่สนามกีฬาที่มันก็ต้องกลับไปที่ทำเนียบดังนั้นวันนี้ การที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดเกมลักษณะนี้ยังไม่ทราบว่าจุดประสงค์อะไรกันแน่แต่มันบอกถึงเบื้องหลังความ สั่งการของยิ่งลักษณ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบรวมทั้งอดุลแสงสิงแก้วต้องรับผิดชอบคำรณวิทย์ก็หนีความรับผิดชอบไม่ได้ทุกคนวันนี้เป็นฆาตกรที่เปื้อนเลือดไปหมดแล้วยังไม่ทราบว่าพ่อแม่พี่น้องบาดเจ็บกี่รายแต่ที่ผมอยู่ตรงนี้ทยอยขนคนเจ็บออกไปเป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่องส่วนคนตายเนี่ยทราบว่าตอนนี้ตายไปแล้วสองรายแต่ยังไม่ยืนยันอันนี้ก็ขอสรุปสถานการณ์ชั่วโมงนี้ณนาทีนี้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอยู่ ที่ศูนย์กีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงครับ